ผู้ละทิ้งกิจที่ควรทำ พระพุทธภาษิต ยังหิกิจจังตดะปะวิดดัง อกิจจังปณะกริยติ อุณณลานังปมัตตานังเตสังวัฏทันติอาสวา เยสัญจะสุสมารัตถานิจังกายคตาสติ อกิจังเตนะเสวันติกิจเยสาตัจจะการิโนสตานังสัมปจานานัง อัตถังขัดชันติอาสวา แปลความว่า ผู้ใดละทิ้งสิ่งที่ควรทำ ในวงเล็บกิจ แต่ไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำในวงเล็บอกิจอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่ผู้นั้น ผู้มีมานะจัดประมาทมัวเมา ส่วนผู้ใดปรารภกายคตาสติอยู่เนืองนิด ผู้นั้นเป็นผู้ทำติดต่อในสิ่งที่ควรทำ ไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำอาสวะทั้งหลายของท่านเหล่านั้นผู้มีสติสัมปชัญญะย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ อธิบายความ สิ่งที่ควรทำคือสิ่งอันเป็นหน้าที่ของตน สิ่งที่ไม่ควรทำคือสิ่งอันไม่ใช่หน้าที่ ปัญหาว่าอะไรคือหน้าที่ของตน บางคนมีหน้าที่กว้างขวางมีความรับผิดชอบมาก หน้าที่ย่อมเกี่ยวข้องหรือเป็นผลต่อเนื่องมาจากความเป็น เช่นเป็นมารดาบิดาเป็นครูอาจารย์เป็นบุตรธิดาเป็นมิตรสหายเป็นบ่าวเป็นนายเป็นสมณะเป็นอย่างใดย่อมมีหน้าที่ของอย่างนั้นติดตามมาด้วยเสมอไป เมื่อเราเป็นหลายอย่างก็ต้องทำหน้าที่หลายอย่าง การทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นั่นแหละคือการทำกิจที่ควรทำส่วนการทอดทิ้งหน้าที่เป็นการละทิ้ง สิ่งที่ควรทำการไปก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่นพูดพร่ำถึงกิจอันมิใช่หน้าที่แสหาโทษของผู้อื่นในบุคคลอันไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่ในความรับผิดชอบของตนเป็นต้น เรียกว่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำคนที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเป็นผู้มีมานะจัดสำคัญตนว่าเป็นผู้รอบรู้ไปเสียทุกอย่างเป็นผู้ประมาทและมัวเมาในตน หลงตนเข้าใจผิดว่าใครก็มีความรอบรู้สู้ตนไม่ได้ จึงชอบเที่ยวก้าวร้าวในหน้าที่ของผู้อื่น ละทิ้งสิ่งที่ควรทำในหน้าที่ของตนไปทำสิ่งอันไม่ควรทำในหน้าที่ของผู้อื่น อาสวะคือกิเลสหมักดองย่อมเจริญขึ้นแก่บุคคลประเภทนี้
คนที่รู้สิ่งอันเป็นหน้าที่ของตนทำสิ่งอันเป็นหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์นั้น แม้จะบกพร่องในเรื่องอื่นก็ไม่มีใครตำหนิ ส่วนผู้ซึ่งรู้อะไรอื่นทำอะไรอื่นสารพัดอย่าง แต่บกพร่องในหน้าที่ของตน วิญญูชนย่อมตำหนิได้ การดูคนวัดคุณค่าของคน เราต้องดูที่เขามีความรับผิดชอบในหน้าที่เพียงใด คนที่ดีที่สุดคือคนที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดตามฐานะที่ตนเป็น ส่วนผู้ใดปรารภกายคตาสติอยู่เนืองนิด ทำติดต่อในสิ่งที่ควรทำไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ อาสวะของท่านเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ กายคตาสติคือสติอันเป็นไปในกาย พิจารณากายว่าเป็นของไม่งามโสโครกเป็นที่ตั้งที่รองรับสิ่งปฏิกูลนานาประการ การเจริญกายคตาสติ เป็นอุบายบรรเทาราคะโทสะและโมหะ และให้ราคะโทสะโมหะ สิ้นไปในที่สุด ได้เสวยอมตรสสมดังพระพุทธภาษิตว่าภิกษุทั้งหลายธรรมอันเอกในวงเล็บยอดเยี่ยม อย่างหนึ่งคือกายคตาสติ อันบุคคลอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชใหญ่เพื่อประโยชน์ใหญ่ เพื่อความเกษมจากโยคะใหญ่ เพื่อสติสัมปชัญญะใหญ่ เพื่อได้ญาณทัศนะเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลแห่งวิชชาและวิมุตติดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้บริโภคกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าได้บริโภคอมตะ ผู้ใดไม่ได้บริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่า ไม่ได้บริโภคอมตะ ผู้ใดเสื่อมจากกายคตาสติ ขึ้นชื่อว่าเสื่อมจากอมตะ ผู้ใดชอบกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าชอบอมตะท่านผู้ต้องการความละเอียดแห่ง สังวรณากายคตาสติ โปรดดูในวิสุทธิมรรคฉบับปาลีภาค2หน้า14หรือสาระสำคัญแห่งวิสุทธิมรรคฉบับภาษาไทยของข้าพเจ้าระหว่างหน้า114ถึง120นั้นเถิด บุคคลผู้หมั่นประกอบเนืองๆซึ่งกายคตาสติย่อมละความยินดียินร้ายเสียได้ มีจิตใจมั่นคง อดทนอย่างยิ่งต่อสิ่งอันน่าสะพรึงกลัว แม้จะเป็นอันตรายปานดังว่าจะฆ่าชีวิตไป เป็นผู้มีความอดทนอย่างยิ่งต่อหนาวร้อนหิวกระหาย บัณฑิตผู้ไม่ประมาทพึงใส่ใจเจริญกายคตาสติ ซึ่งมีอานิสงส์มากอย่างนี้ข้อว่ากิจเจซาตัดจากการิโน หมายถึงว่าผู้ทำติดต่อ ในสิ่งที่ควรทำนั้นความว่า มีความเพียรเป็นไปสม่ำเสมอ ไม่ทำทำหยุดหยุดโดยองค์ธรรม หมายเอาตัววิริยารัมภะนั่นเอง คุณข้อนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในความสำเร็จผลทั้งทางโลกและทางธรรม ขาดคุณข้อนี้เสียแล้วบุคคลจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จไม่ได้เป็นอันขาด การศึกษาเล่าเรียนการทำงานการปฏิบัติธรรม ย่อมต้องอาศัยการกระทำติดต่อทั้งสิ้นจะเป็นการเวลาสั้นยาวเพียงใด ก็สุดแล้วแต่กิจที่ทำนั้นมากน้อยเพียงใดหรือใหญ่เล็กเพียงใด แม้ทำได้วันละเล็กวันละน้อยก็ขอให้ทำผลสำเร็จย่อมมีมาเองอย่างแน่นอน การทำคุณความดี ก็ต้องทำติดต่อเหมือนกันหยุดไม่ได้เพราะเมื่อหยุดทำความดีใจย่อมขาดอาหารและจะน้อมไปในบาปอาสวะทั้งหลายของบุคคลผู้เจริญกายคตาสติ ผู้ทำติดต่อในสิ่งควรทำไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะย่อมตั้งอยู่ไม่ได้คือย่อมถึงความสิ้นไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ ชาติยาวันนครภัททิยะ ทรงปรารภภิกษุชาวนครภัททิยะมีเรื่องย่อดังนี้เรื่องภิกษุชาวนครภัททิยะ ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้ขวนขวายในการประดับเขียงเท้า ทำเองบ้าง ให้คนอื่นทำให้บ้างซึ่งเขียงเท้า ทำด้วยหญ้าธรรมดาบ้าง ทำด้วยหญ้าปล้องบ้าง ทำด้วยต้นเป้งบ้าง ทำด้วยผ้ากำพลบ้าง ละทิ้งอุเทศ คือการศึกษาเล่าเรียน ปริปุจฉาคือการไต่ถาม อธิศีลได้แก่อินทรียสังวร อธิจิตและอธิปัญญา คือสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ภิกษุทั้งหลายอื่นเห็นแล้วติเตียนภิกษุชาวภัททิยะนั่นว่า สนใจในกิจอันไม่ใช่ของสมณะเป็นต้น แล้วกราบทูลแด่พระศาสดา พระพุทธองค์ทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายมาบวชในธรรมวินัยของเรา ด้วยจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งแต่มาขวนขวายในกิจอีกอย่างหนึ่งอันไม่ใช่จุดหมายในการบวช พวกเธอทำกรรมอันไม่ใช่กิจของตน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่ายังกิจจังตดะปะวิทังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบพระธรรมเทศนาภิกษุชาวเมืองภัททิยะบรรลุอรหัตผลแล้วแล